สวัสดีทุกคนครับที่เพจ One Sport Soccer นะครับและใน Line แอดนะครับ @OneSport ฮะมารายงานตัวเช่นเคยครับกับผมแมนโกสินทร์นะครับก็เรื่องของบอลไทยครับบอลไทยวันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับมีแข่งขันกันอีก 4 คู่ เมื่อวานนี้ 4 คู่ผ่านไปที่เตะกันไปเนี่ยวิเคราะห์ไว้ 2 คู่ครับก็เป็นทางบุรีรัมย์นะครับที่ไปชนะทางโคราชก็ตามความคาดหมายแต่ไม่ได้คิดว่าจะชนะถึง 3-0 นะครับอันนี้ถือว่ายิงเยอะเกินเป้า ส่วนคู่ของราชบุรีมิตรผลนะครับที่เสมอนะฮะเสมอแบบจริงๆก็ต้องบอกว่าเชียงรายรอดแบบบุดหวิดด้วยนะครับเพราะว่าเชียงรายเนี่ยมาตีเสมอในช่วงนาที 74 เลยนะครับจากสานุการถิ่นจอม ตอนแรกกาลาบูเอยิงให้ราชบุรีนำก่อนคู่นี้ที่วิเคราะห์ไว้ก็คือถ้าไม่เสมอกันราชบุรีน่าจะเป็นฝ่ายชนะก็ผลลงเอยว่าเสมอกันนะครับมาดูวันนี้ครับ2คู่นะฮะเลือกมาเพื่อจะเพิ่มข้อมูลในการเชียร์ฟุตบอลให้มีความมั่นใจมีความแม่นยำกันมากขึ้นนะฮะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับวันนี้ขอเลือกเกมคู่แรกเลยนะฮะจะเตะกันในช่วงเวลา 17 นาฬิกาครับ2ทีมหนีตายนะครับชลบุรี FC อยู่ในไทยลีกมา 14 ปีตั้งแต่ขึ้นจากโปรวิเชียนลีกไม่เคยตกชั้นแต่ปีนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับอยู่อันดับ 11 นะฮะมี 26 แต้มจาก 22 เกมเจอกับทางทีมสุพรรณบุรี FC ครับซึ่งก็อยู่ในโซนอันตรายนะครับอันดับ 14 อันดับ 14 นี่คือตกชั้นด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่ดีขึ้นนี่มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันมี 23 แต้มจาก 21 เกมนะครับคู่นี้ก็มีถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD 30 แล้วก็ AIS Play สำหรับทีมนี้ของชลบุรีของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับนัดนี้ต้องลงเตะท่ามกลางสภาพความรู้สึกที่กดดันเพราะว่าเพิ่งจะโดนแบงคอกยูไนเต็ดถล่มมา 5-1 นัดนี้จะได้แกนหลักที่ได้พักในเกมที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรนาโตเคลิชประกาศหลังตัวหลักนะครับรวมถึงกฤษดากาแมนสหรัฐสนธิสวัสดิ์พานุพงษ์พลซานะครับรวมถึงกาฟาโดรซินมี่ก็น่าจะลงตัวจริงด้วยโดยมีเจซีจอนเป็นกองหน้าลาดตาข่ายเอลิอันโดรก็น่าจะมีโอกาสกลับมารวมถึงเศรษฐวุฒิวงศายอาจจะมีเวลาให้ลงเล่นมากนะครับส่วนฝั่งของสุพรรณบุรีครับเกมนี้ช้อยที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือกองหน้าอย่าง แฮร์ริสันไคออนครับเพราะว่าติดสัญญายืมตัวจากชลบุรีลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับก็ถือว่าขาดอาวุธขาด เรียกว่ากระสุนปืนที่จะไปยิงใส่คู่แข่งเต็มๆเลยนะครับคนที่จะฝากความหวังได้ตอนนี้ก็คงจะมีแค่เลียนโดอัสซัมเซาแหละนะฮะที่เป็นหลักๆส่วน ในแนวรุกเนี่ยนะครับอัสซัมเซาลงเนี่ยผมว่ากสิเดชเวทยาวงศ์ปาเดชาเงินประเสริฐก็ต้องขึ้นมาช่วยเกมรุกมากขึ้นรวมถึงแพทริกไรเชลนะครับปีกชาวฟิลิปปินส์ คู่นี้ผมมองว่า 2 ทีมนี้เจอกันที่ผ่านมานะฮะ ใน เลกแรกเนี่ยครับปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 ที่บ้านของสุพรรณแต่ตอนนี้ทีมเปลี่ยนไปเยอะนะครับต่างชาติก็เปลี่ยนกันยกแผง สุพรรณเหลือแค่อาเลฟคนเดียวนะครับในขณะที่ชลบุรีเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับดังนั้นเทียบกับเกมที่แล้วไม่ได้สภาพจิตใจทั้ง2ทีมผมว่าสุพรรณตอนนี้ยังจะดูดีกว่าด้วยซ้ำครับเพราะว่าถึงเกมที่ผ่านๆมาจะแพ้แต่แพ้แบบทรงบอลดีนะฮะแต่จุดที่เป็นคีย์เลยก็คือการที่ไม่มีไคออนการไม่มีไคออนเนี่ยผมว่าแนวรุกจะยิ่งแย่ไปใหญ่และชลบุรีเองเกมรุกก็ไม่ค่อยดี2ทีมนี้เกมรุกฝืดกับฝืดมาเจอกันนะครับแต่ผมยังมองว่าทีเด็ดทีขาดของฝั่งสุพรรณยังมีอัสซัมเซาซึ่งยังหวังพึ่งพาได้นะฮะทั้งลูกนิ่งด้วยทั้งลูก open play ด้วยชลบุรีอาจจะปั้นเกมได้ดูดีกว่าแต่จังหวะจบอาจจะไม่ค่อยดีเลยแหละนะฮะแล้วก็อาจจะต้องพึ่งลูก set play จาก เรโตเคลิชหรือกับเป็นพวกฟรีคิกนะฮะที่จะต้องลุ้นกันผมว่าคู่นี้มุมเสมอกันสูงมากและเกิดแพ้ชนะกันก็ไม่น่าจะยิงกันเกิน1ประตูนะครับมีเสมอ 1-1 มี 0-0 1-0 2-1 น่าจะออกมาหน้านี้ไม่น่ามากกว่านั้นนะครับคือเป็นเกมที่เดือดแน่แต่ยิงกันไม่น่าจะเยอะด้วยที่ว่ากองหน้าตัวรุกอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เด็ดขาดมากนักสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่เสมอกันนะฮะผมเอาผลเสมอเป็นหลักไว้ก่อนเลยถ้าไม่เสมอกันผมมองไปฝั่งของสุพรรณครับอันนี้อาจจะขัดใจกองเชียร์ชลบุรีนะฮะผมมองว่าสุพรรณบุรีมีดีพอกว่านิดๆครับที่จะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับชลบุรีคู่นี้ผมสวนกระแสนิดนะฮะว่าสุพรรณไม่เสมอก็ชนะนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะฮะระหว่างสมุทรปราการ ซิตี้ FC ครับตอนนี้อยู่ในโซนที่ลุ้นโควต้า AFC Champions League เต็มตัวเลยเพราะว่าอันดับตารางตอนนี้ สุพรรณขอให้สมุทรปราการเนี่ยอยู่ในอันดับ5นะครับมี35แต้มตามหลังท่าเรืออันดับ3อยู่เพียงแค่6คะแนนนะครับถ้าชนะเกมนี้ได้ ขึ้นไปเหลือ3แต้มแล้วก็จะเป็นการ ที่เป็นทีมแรกในไทยลีกด้วยที่โค่นจ่าฝูงไร้พ่ายอย่าง BG ปทุมได้เพราะ BG เล่นมา22เกมไม่เคยแพ้ใครครับชนะ19เสมอ3แต่เกมนี้ปราการช้อยที่เป็นปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นเหตุหลักก็คือต่างชาติ2คนกองหน้านะฮะทั้งโตตินะครับรวมไปถึง ตัวสำคัญอีกคนก็คือบาลอสทาเดลี่ดาวซัลโวไทยลีกตอนนี้ลงเล่นไม่ได้เพราะว่าติดสัญญายืมตัวส่วนตัวต่างชาติอย่างอลิสนะครับกองหลังเซนเตอร์แล้วก็รวมถึงโยโตโอโนะกลางชาวญี่ปุ่นเจ็บอยู่ครับเล่นไม่ได้ ตัวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทยคนเดียวที่ลงสนามได้เกมนี้คือซุนฟามีอาริฟินนะครับตัวรับชาวสิงคโปร์อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังมองว่า ตัว สิงคโปร์คงไม่ได้เล่นนะครับน่าจะใช้ทางนพพลพลซานพพลพลคำมากกว่านะครับนพพลพลซาถูกแล้วนพพลพลซานะฮะเจ้าเป้กลางที่จะมาเล่นกับพีรดล ฉ่ำรัศมี นะครับอาจจะเป็น 11 ผู้เล่นไทยล้วนเลย ในการเจอกับ BG ที่จะกลับมาเล่นแบบ full team นัดที่แล้วพักไว้เยอะเลยครับในเกมที่เจอระยอง แต่นัดนี้จะกลับมาจัดเต็ม ถามว่าปราการมีโอกาสเป็นทีมแรกที่จะยัดเยียดความปราชัยได้ไหมให้กับทาง BG ผมบอกตามตรงว่ายังยากครับ เพราะว่ากองหน้าเหลือตัวไทยอาจจะเป็นชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ธีรพลยอดเย้ยแต่ BG มีตัวเลือกในเกมรุกหลากหลายมาก จะตัวจริงตัวสำรองเนี่ยส่งลงมาแล้วทำได้ทั้งลูกกลางอากาศ ลูกยิงไกลแถว 2 หรือว่าลูกที่เปิดจากด้านข้าง แล้วก็ลูกที่ทำชิ่งกันหน้ากรอบเขตโทษ คือตัวรุกเขามีความหลากหลายเปลี่ยนได้ตลอด เพราะฉะนั้นผมยังมองว่าถ้า BG ไม่ผ่อนเองไม่แผ่วเอง BG ไม่แพ้ครับ ถ้าไม่เสมอกัน BG น่าจะชนะอยู่ดีนะฮะ ก็น่าจะเป็นเกมที่ 23 ที่ไม่แพ้ใครอ่ะวันนี้ทัศนะฝากกัน 2 คู่นะครับ ติดตามข้อมูลแบบนี้ครับ รวมถึงข่าวสารที่ถ้ามีอะไร Exclusive ใหม่ๆมา ผมก็จะมาฝากให้กับทุกคนนะครับ ที่เพจ One Sport Soccer แล้วก็ทาง Line แอดกันเข้ามาครับที่ @onesport นะฮะ รับข้อมูลบอลไทยจากผมแมนโกสินทร์ได้ทุกวันครับอ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ